นั่งในท่าไขว้ขาสบายๆนะคะ เริ่มจากเอาเท้าขวาไว้ด้านหน้า เท้าซ้ายไว้ด้านในนะคะ ยืดหลังล่างขึ้นนะคะ ยืดอกขึ้นค่ะ เอามือประสานกันไว้ที่ด้านหน้าเลย หันฝ่ามือออกค่ะ เหยียดแขนออกไป ยืดขึ้นไปด้านบนเหนือศีรษะเลย สูดลมหายใจเข้า หายใจออกค่ะ เอียงมาทางขวาค่ะ แล้วลดมือลง วาดแขนไปด้านหน้า มาทางซ้าย เอียงมาทางซ้าย แล้วยกกลับขึ้นมาตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออกนะเอียงไปซ้าย ลดมือลง วาดมาทางขวา แล้วยกกลับขึ้นมาตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออกไปขวา วนมาซ้ายนะคะ กลับมาตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออกไปซ้าย วาดวนมาทางขวา กลับมาตรงกลางแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขออีก2รอบ ขออีก1รอบนะคะ สองข้างเลยนะ สองข้างซ้ายขวา สุดท้าย กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆคลายมือออกค่ะ กางแขนไปด้านข้าง หงายฝ่ามือไว้ค่ะ หายใจออกค่ะ เราจะหมุนข้อมือด้านในนะคะ โก่งหลังไป เอาหลังมือแตะกัน เอามือขวาไว้ด้านบน มือซ้ายไว้ด้านล่างเนาะ แล้วเราประสานนิ้วมือเข้าหากันค่ะ ดึงข้อมือออกไปนะคะ ส่งหลังส่วนกลางไปด้านหลังเยอะๆนะคะ รู้สึกยืดที่ด้านหลัง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ เอียงมาทางขวา รู้สึกยืดที่ชายโครงซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกเอียงไปทางซ้าย ยืดที่ชายโครงขวา หายใจเข้า หายใจออกสลับค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกค่ะ เอียงขวา หายใจเข้า หายใจออกเอียงซ้าย กลับมาตรงกลางนะคะ คลายมือออกไป หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ลดมือลงด้านหน้า ยืดอกขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ เดินมือไปด้านหน้า หายใจเข้าค่ะ มือผลักพื้นออกไป ยืดอกไปด้านหน้า หายใจออกกดสะโพกกลับไปด้านหลัง รับรู้ถึงความรู้สึกยืดนะคะ ที่สะโพกเนาะ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ รับรู้ถึงความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ ค่อยๆเดินมือกลับเข้ามาตรงกลางหายใจเข้ายืดอก หายใจออกค่ะเราจะหันลำตัวนะมาทางขวา เอามือค่อมเข่าไว้แบบนี้นะแล้วค่อยๆไต่มือไปไต่มือไป เสร็จแล้วกดมือนะคะกดพื้นแล้วก็ดันไปด้านหน้าหายใจเข้ายืดอกไปด้านหน้า หายใจออกดันสะโพกกลับไปด้านหลังโดยเฉพาะกระดูกรองนั่งข้างซ้ายนะกดติดพื้นไว้ ใครไหวนะคะวางศอกลงได้เราค้างไว้ตรงนี้นะคะ รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รู้สึกยืดที่สะโพกด้วยนะคะแล้วก็ที่ลำตัวข้างซ้ายด้วย ค่อยๆยกอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะกลับมาตรงกลางนะคะเราจะตั้งเท้าข้างขวาออกไปด้านข้างนะคะ ออกไปเท่าที่เราทำได้นะคะได้แค่ไหนก็วางตรงนั้นเลยนะงอเข่าไว้แบบนี้ ตั้งส้นเท้าไว้จะวางปลายเท้าก็ได้หรือจะยกไว้แล้วแต่เอาตามความสามารถของร่างกายนะคะไม่ต้องซีเรียสมือวางที่พื้นด้านหน้าเลยยืดอกขึ้นหายใจเข้าค่ะหายใจออกค่อยๆเดินมือไป เดินมือไป พับตัวก้มลง กดสะโพกขวาติดพื้นไว้นะคะ รับรู้ความรู้สึกของร่างกายรู้สึกตรงไหนนะคะ วางศอกลงได้ หายใจเข้าลึกออกยาวๆ ค่อยๆยกกลับขึ้นมาหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเราจะวางขาขวาเหยียดออกไปเลย ยืดออกไป กระดกปลายเท้าขึ้นนะคะ มือขวาวางไว้ที่ขาขวา กางแขนซ้ายออกไปหงายฝ่ามือไว้ หายใจเข้าหายใจออกค่ะมือขวาสไลด์ไปแล้วเอียงมาทางขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออก หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกค่ะสไลด์ไปเอียงมาทางขวา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้ แป๊บนึง ยกกลับขึ้นมาค่ะหายใจเข้า หายใจออกลดมือลงผ่อนคลายนะคะพับขาขวาเข้ามาสลับเอาเท้าซ้ายไว้ด้านหน้านะคะเท้าขวาไว้ด้านใน เอามือวางไว้ด้านหน้าเลยยืดอกขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเดินมือไป ไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะไปได้นะคะหายใจเข้าค่ะยืดอกไปด้านหน้า หายใจออกดันสะโพกกลับมาด้านหลัง ผ่อนคลายหัวไหล่นะคะ ผ่อนหัวไหล่ลงห่างจากหูด้วยกันนะนึกถึงการกดรักแร้ลงมาหาพื้นหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆรับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ ค่อยๆเดินมือกลับเข้ามาหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะหันลำตัวไปทางซ้าย เอามือซ้ายนะคะข้ามเข่ามาทางซ้ายนะแล้วค่อยๆเดินมือไป เดินไปเท่าที่ได้เลยใครได้วางศอกลง นะ มือกดพื้นแล้วดันไปด้านหน้าแล้วกดสะโพกกลับไปด้านหลังนะคะโดยเฉพาะกระดูกรองนั่งข้างขวาพยายามให้ติดพื้นไว้ให้มากที่สุดเลย รับรู้ถึงความรู้สึกยืดนะคะ นะที่สะโพกแล้วก็ที่ลำตัวข้างขวา หัวไหล่สองข้างผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา กลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะตั้งขาซ้ายออกไปด้านข้างนะคะงอเข่าไว้กางออกไปเท่าที่เราทำได้ วางส้นเท้าซ้ายไว้นะตรงนี้เข่างอไว้นะเราไม่ได้วางราบนะคะเอาไว้แบบนี้ มือวางไว้ที่พื้นด้านหน้ายืดอกขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆนะคะเดินมือไปด้านหน้าโน้มตัวไปด้านหน้า ใครได้จะวางศอกก็ได้นะ สังเกตความรู้สึกของร่างกายนะคะการยกขาทำมุมไว้แบบนี้นะความรู้สึกจะแตกต่างกับวางขาราบลงไปนะคะลองสังเกตดู หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายนะหัวไหล่ผ่อนคลายไม่เกร็งไหล่ไม่ยกแบบนี้ ค่อยๆเอามือเดินกลับเข้ามายกตัวขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะวางขาซ้ายราบลงไปเลยนะคะกระชับกล้ามเนื้อต้นขานิ้วเท้ายกขึ้นด้านบนเลย มือซ้ายวางไว้ที่ขาซ้ายกางแขนขวาออกไปหงายฝ่ามือหายใจเข้า หายใจออกค่ะเอียงมาทางซ้ายแขนขวายกขึ้นมาต้นแขนอยู่ข้างหูเลยหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทำต่อไปเรื่อยๆให้ครบ10ครั้งเลย ค้างไว้สักครู่หนึ่งหายใจเข้าลึกออกยาว รับรู้ถึงความรู้สึกยืดที่ลำตัวด้านขวานะคะหัวไหล่ซ้ายผ่อนคลาย นะ หงายซี่โครงข้างขวาขึ้นนิดนึงถ้าไหวมองขึ้นด้านบน ใครเมื่อยมองด้านหน้าได้ ยกกลับขึ้นมาค่ะหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายนะคะเหยียดขาออกไปสองข้างเลย ไปให้กว้างที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะไม่ต้องฝืนนะคะเอานิ้วเท้าชี้ขึ้นไปด้านบน นั่งให้เต็มกระดูกรองนั่งนะคะ ใครจะเอาเบาะมารองสะโพกไว้ก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าหลังงอยืดไม่ออกก็ให้เอาเบาะรองสะโพกไว้ กางแขนออกไปนะคะเราจะสลับนะคะ เหวี่ยงแขนไปซ้ายขวาเนาะอยู่ในท่าเริ่มต้นหายใจเข้าค่ะหายใจออกค่ะ บิดตัวมาทางซ้ายมือขวาแตะเท้าซ้ายถ้าถึงไม่ถึงแตะน่องแตะเข่านะคะตามความสามารถถึงตรงไหนแตะตรงนั้นหายใจเข้ากลับมาตรงกลางหายใจออกไปซ้าย หายใจเข้า หายใจออก ทำไปเรื่อยๆนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าหายใจออกคราวนี้เราจะเอียงไปด้านข้างเอียงไปด้านข้างเมื่อกี้นี้เราใช้บิดตัวนะคะแต่ตอนนี้เราจะเอียงไปด้านข้างเอามือขวาวางที่ขาแขนซ้ายขึ้น แบบนี้สลับไปเรื่อยๆ หายใจเข้าออกตลอดเวลานะ มาตรงกลางหายใจเข้าค่ะหายใจออกค่ะลดมือลงนะคะประกบเท้านะเอาฝ่าเท้ามาประกบกันดึงเข้ามาเท่าที่ได้เลยนะคะ ฝ่าเท้านะอาจจะไม่ได้ประกบกันสนิทก็ไม่เป็นไรนะเราเปิดเท้าออกเหมือนกับเปิดหนังสือเลยนะคะ ขยับสะโพกไปด้านหลังให้กระดูกรองนั่งแนบพื้นเลยนะคะดึงเข้ามาเท่าที่ได้นะคะใครตึงมากก็ เอาถอยออกไปห่างออกไปได้ใครได้ดึงเข้ามานะยืดอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกพับตัวไปด้านหน้า หายใจเข้าค่ะยืดอกขึ้น หายใจออกพับตัวลงพับจากข้อสะโพกนะคะเอาหน้าอกลงมาไม่งอหลัง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หัวไหล่ผ่อนคลายนะหายใจเข้า หายใจออก ครั้งสุดท้ายนะคะขอค้างไว้แป๊บหนึ่ง ลงมาเท่าที่ได้เลยใครได้เอาศอกวางพื้นนะคะใครได้วางหน้าผากลง ยกอกขึ้นมานะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกผ่อนคลายเอาเท้ามาไขว้กันไว้สบายๆจะเอาเท้าไหนอยู่หน้าอยู่หลังก็ได้นะ หายใจเข้าหายใจออกบิดไปทางขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกไปซ้าย ไปเรื่อยๆ ครั้งสุดท้ายค้างไว้แป๊บหนึ่ง กลับมาตรงกลาง เปลี่ยนข้างนะคะค้างไว้หายใจ